บรรยากาศปล่อยปลาที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ อันนี้ปลาอะไรครับ
ไม่ทราบครับ
อืมอืม
ฮัลโหลคุณต้อม
บรรยากาศปล่อยปลาที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ไหนละปลาบึกตัวใหญ่ๆอ่ะ ฮะ
คุณครับรถคันนะครับ
อ๋อ อันนี้เป็นปลาอะไร ปลานิลเล็ก อ๋อมา เป็นตะกร้าผลไม้เลย อันนี้ปลานิลเล็ก มาปล่อยขยายพันธุ์ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
อ๋อพี่อาระดีสวัสดี
โอ้ปล่อยไปเยอะแล้วเนี่ยฮะ
สวัสดีค่ะ
เพิ่งมาถึง
กล้องก่อนเนาะ
ครับ
สาธุค่ะ
บรรยากาศปล่อยปลาที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ปล่อยไปเยอะแล้ว ปล่อยไปเยอะแล้วเหลือแต่ตะกร้าเปล่า ยดา
ไม่ไงนี่
เขตรักษาพืชพันธุ์ห้ามทำการประมงตลอดทั้งปี ฝ่าฝืนมีโทษปรับ ไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท เกินหนึ่งหมื่นไม่ได้เลย
แม่ไปบนเส้นเห็นปลาตัวใหญ่
บรรยากาศปล่อยปลาที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
มันลื่นได้หินนั่นนี่มันดิ่นไปดิ่นมาเด้แม่ นี่ยายอยู่นี่
อ้าวเต้นเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
เฮ้ย เดี๋ยวคนแก่หกล้มหรอกเอาเน่นะถุงหนึ่ง อ้าวคนละถุง
ปลาอะไรตะจุน ปลาอะไรลูกวะ
ปลาตัวใหญ่มาก
ปลานิล
ปลาอะไรเนี่ย
ลูกปลานิล
ปลานิล
โอ้คนเยอะมาก บรรยากาศปล่อยปลาที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
ขอบคุณครับ
นู่นน่ะตัวใหญ่ๆมันว่ายนู่นน่ะนู่นน่ะ เห็นแต่น้ำก็เพื่อม ห่อห่อผ้าห่มไปเลยนะตัวใหญ่ ห่อผ้าห่มมันไม่ช้ำ
ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นตรงนู้นจะน้ำ
ครับ บรรยากาศปล่อยปลาที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ อ้าว ก้าวลงไปในน้ำหน่อย ไม่งั้นเขาจะโดนก้อนหิน รองเท้าเปียกอย่าลงเอา ถ้ากลัวรองเท้าเปียกอย่าลง คนที่ใส่รองเท้าลงได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงไปอีก
เดี๋ยวเขาจะเหมือนมาตรงนี้
บรรยากาศปล่อยปลาที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
ไปไป ไป ทุกหมดสมมุติไทย
ไม่หัน
ไปที่เข้าไป ไปแล้ว
ตัวนี้ประมาณกี่โลแล้วเนี่ย
โอ้
ประมาณห้าถึงสิบโลก็แหละ
อ๋อไปแล้ว
ตัวใหญ่ไปแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอาหันหันหันหัวก็ไปทางน้ำอย่าหันหัวมาทางก้อนหิน
แม่ดูปลาหน่อย
เอา เอาค่อยๆหย่อนลง ค่อยๆปล่อยลงค่อยๆปล่อย
ไป
ไม่เห็นเลย ไปยัง
ไป
ไปแล้ว
ไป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  ไปเอามาอีกลูกไปเอาอีก
บรรยากาศปล่อยปลาบึกที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ปลาบึกและลูกปลานิล น้ำหนักประมาณห้าตัน
นี่นี่แม่ดามารอรับมา มามามาเอาไปไป
แน่นๆนะแม่แม่แน่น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 
แม่จะตรงกลางด้วยได้ของแม่แล้วมาดิ
น้ ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
พี่ดินสวัสดีครับ
เอ้าไม่เห็นตัว
ต้องต้องรอเขางม
รองม
รองมมันเก่งมันจับได้
เยอะไหม
สี่สิบกว่าตัว
โอ้โอ้ โอ้เอาใส่เงี้ยทำไมไม่ห่อผ้าอย่างเงี้ยเขาก็ไปขัดดิฮะ อย่างนี้เขาก็ไปขัดขัด ไม่จับห่อผ้าทีเดียว
พี่ค่ะตรงนี้หมดหรือยังคะ
ยังจ้ะแต่ว่ามันงมคนเดียว
แล้ว ไม่อีลงไปแล้วไง
บรรยากาศปล่อยปลาบึกที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระอาจารย์โสภาสัมมโน นำพาคณะลูกศิษย์มาปล่อยปลาบึก และลูกปลานิลที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ปลาบึกจำนวนห้าตัน
โอ้ปลานอนเป ระวังล้มนะคะ